พ่อใหญ่
ห่วย
ก็เฮ็ดกล้วยเข้าสวนเจ้าอีกแล้วได้มื้อนี้
เอา ก็จะมาเข้าดูแท้หีเนี่ย
โอ้ยข้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
โอ้ยมึงคือบ่มึงดีๆเดี๋ยวเนี่ย
กะกล้วยมันหลายโตคือว่านั่นแหละ
เออเออเขาก็ยามมันละ
เอ้า มื้อนี้เจ้าบ่ปั๊บบ่ใหม่บ่พ่อใหญ่
บ่กูเมื่อย
เมื่อยก็เป็นบ่
เขาสู้มือสู้มือกูก็ตายแท้ละเว้ย
แต่ว่ามันกินก็เพราะเจ้าหลายหลายเด้
ยาหูหามันเถอะ
เจ้าบ่ปั๊บบ่
บ่ให้มันกินโลด กูสิปลูกเอาไม้ดอก บ่ไหวแล้วกูหัน
แล้วเจ้าแต่งตัวที่ไปใช้สันพ่อใหญ่
โอ้ยกูจะไปหาหมอ
ฮะ ที่ไปหาหมอ
เออ กูเมื่อย มันบ่เป็นแต่เห่าใช้ได้แนวนี่
หือ มันสร้างว่าเทบาทนี้เนี่ย
สิเก่งใส่เหล่าเห่าใส่ของมันก็ตายท่อนตัว